มาครับผม เฮาสิพามาเบิ่งผลไม้ป่าพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากผีพวนพี่น้อง โอ้โห เคยกินอยู่บ่ นี่
น่ะ สุกละสอง
บ่
นี่ไง
เอาได้เลยครับ
ไม้ไผ่
นี่พี่น้อง หมากผีพวนครับผม เมื่อยพี่น้อง ไปปีนเอาหมากผีพวนพี่น้อง ผลไม้ป่าบ้านเรานะครับ พี่น้อง นี่ครับผม เคยกินอยู่บ่ครับผม นี่ครับผม ผลไม้ป่านะครับ นี่เราได้มาพวงหนึ่งนะครับผม ไปกินกันพี่น้อง กำลังสุกพอดีเลยพี่น้อง ผลไม้ป่าครับ บ้านเฮาเอิ้นหมากผีพวนครับ นี่ ไป หลังจากที่มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะ